ทีนี้มันจะแตกต่างกันคือคนทั่วไปก็จะอยู่โลกความคิด แต่นักปฏิบัติเนี่ย มันจะคิดได้ด้วยใจที่สงบ มันไม่ใช่แบบความคิดหายไปนะ แบบเป็นศูนย์อย่างนั้นนะ มันก็คิดได้แต่ใจสงบอยู่ เพราะมันมีฐาน มันจะมีความมั่นคงในจิต ฐานที่ตั้งมั่นคง จิตจะเริ่มตื่น ตื่นรู้อยู่ภายใน จะเริ่มมีความสงบ นิ่งๆ นิ่งอยู่รู้อยู่ เราก็สังเกตกายที่ปรากฏนะ กายเย็นปรากฏ กายร้อนปรากฏ กายไหวสั่นสะเทือน รับรู้ความรู้สึกทั่วกายไปแบบนี้นะ สบายๆ พอเริ่มฝึกได้ดีมันจะเริ่มเจอจิตรู้ โยมก็อยู่กับจิตรู้ไปเลย ถ้าเวลาทำสมาธินะ จิตผู้รู้นะ เจอจิตก็เข้าหาจิต จิตเป็นสภาพรับรู้ มีความสงบอยู่ ใครยังไม่เจออยู่กับกายก่อนนะ นี่เป็นสเต็ปการฝึกนะ ใครยังฟุ้งมากอยู่จับกายไม่ได้ จับลมไม่ได้ก็บริกรรม เห็นไหม ใครบริกรรม ไม่ได้ ไม่ ไม่ถนัดก็รับรู้ตรงๆเลย สังเกตลมหายใจยาวสั้นสบายๆ สังเกตร่างกายที่หายใจอยู่ไปสบายๆ ถ้าใครฝึกอานาปานสติก็แนะนำก็คือสังเกตร่างกายที่หายใจเนี่ย นะ มันจะไม่ไปคอยเพ่งลมจากการลม มันก็จะไม่แน่น นะ พอเมื่อเผลอคิดก็รู้สึกลมขึ้นมาใหม่ สังเกตลมที่โฟลว์ไปทั่วกาย แล้วมันจะใช้ชีวิตได้ มิติตรงนี้เป็นมิติการฝึกจริงๆ เพราะว่าอาตมาเคยลองและเคยพยายามอยู่กับลม คิดว่ามันต้องอยู่กับลมตลอดเวลา เพราะกลัวเผลอ กลัวมีความเพลิน กลัวมีกิเลสนะ กลัวมีอุปทานขันธ์อย่างเงี้ยนะ ก็เลยพยายามไป ละอารมณ์นั่นเองนะ เป็นละอารมณ์ แล้วก็อยู่ พยายามจะอยู่กับลมตลอดเวลา แต่มิติการฝึกจริงๆ มัน มันทำแล้วใช้ชีวิตมันอึดอัด นะ คอยอยู่กับลมตลอดเวลานี่ เออ แต่ถ้าเราเป็นสภาพที่อะไรก็ได้ ฟรีสไตล์ แต่พร้อมรู้ ลมปรากฏก็รู้ กายเคลื่อนไหวปรากฏก็รู้ กายเย็นปรากฏก็รู้ แบบเนี้ย มันจะอิสระ มันจะเบากว่าเยอะเลย แล้วโยมจะรู้ว่า เออ มันใช้ชีวิตได้ เออ แม้กระทั่งบางทีเราบริกรรม บริกรรมไป พุทโธ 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 มัน มันคุยกับคนยากนะ เอาตรงๆ ใช่ไหม พุทโธ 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 คุยยังไงอะ นะ นะ มันก็คุยได้แหละ แต่ว่าช่วงเวลานั้นก็ไม่ได้บริกรรมนั่นเอง อันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าอะไรดีกว่าอะไรนะ อย่างที่บอกว่ากรรมฐานมันเป็นทางใครทางมัน เราแค่เจอทางของเราเองก็โอเคแล้ว ไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องใครมาเหมือนเรา เพราะแต่ละคนเกิดมาหน้าตาก็ไม่เหมือนกัน มีความรู้สึกนึกคิดต่างกัน เพราะว่าแต่ละท่านสร้างบารมีมาแตกต่างกันทั้งหมดเลย สร้างบารมีมามากมาน้อย สร้าง องค์ภูมิธรรมที่สั่งสมมาในแต่ละภพชาติก็ต่างกัน ดังนั้นเรื่องกรรมฐานนี่ก๊อปกันไม่ได้ แต่เรา เรียนรู้แล้วก็ฟัง concept แล้วก็หาเส้นทางของตัวเองได้